สวัสดีครับก็นะครับวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการใส่สารบัญนะครับลงไปใน รายงานนะครับด้วย Microsoft Word นะครับผม สมมุติว่าเรามีรายงานอยู่หนึ่งเล่มนะครับแบบนี้นะครับ มีหน้าปกมีคำนำนะครับมีสารบัญนะครับแล้วก็มีเนื้อหา นะครับลงมาแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ อ่านะครับ แล้วเราจะ ทำการใส่สารบัญลงไปในหน้านี้นะครับอ่า ต้องทำยังไงบ้างมาดูกันนะครับขั้นแรกนะครับขั้นแรกที่ต้องทำก็คือเราจะมาดูในเรื่องของ สไตล์ครับสไตล์ข้างบนนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องกำหนดนะครับ หัวข้อที่เป็นชื่อบทเนี่ย ให้เป็น สไตล์ heading หนึ่ง นะครับเพื่อที่จะให้มันมาปรากฏอยู่ในสารบัญตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการปรับหัวข้อนะครับตรงนี้ให้เป็น heading หนึ่ง นะครับ อ่าที่ตรงนี้เนี่ยผมปรับอยู่แล้วนะครับ ถ้าของใครนะครับ heading หนึ่งเนี่ยมันมีลักษณะนะครับที่ที่ แตกต่างนะครับก็แนะนำว่านะครับให้คลิกขวาแล้ว modify นะครับที่ heading หนึ่งเนี่ยแล้วปรับแต่งฟอนต์ปรับแต่งขนาดนะครับตรงนี้ปรับแต่งสีอะไรให้ให้เรียบร้อยนะครับนะนะครับผมอย่าไปปรับแต่งด้วยเครื่องมือข้างหน้าตรงนี้นะครับไม่เอานะครับปรับตรงนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ชื่อบทนะครับก็ให้ใส่ heading หนึ่งลงไปนะครับ อ่าอย่างบทที่สองผมก็จะเป็น heading หนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าสารบัญของเราต้องการหัวข้อสองระดับนะครับ นะครับผมถ้าต้องการหัวข้อสองระดับนะครับก็ให้ ใส่หัวข้อระดับสองเนี่ยให้เป็น heading สอง นะครับ heading สองแบบนี้ นะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในเอกสารของเรานะครับในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็ต้องใส่ heading หนึ่งลงไปที่ชื่อบทและ heading สองที่หัวข้อในแต่ละบทนั้นๆนะครับผม อ่านั่นคือขั้นแรกนะครับปรับสไตล์ให้กับหัวข้อ ขั้นที่สองครับขั้นที่สองนะครับ ถัดไปคือให้เราทำการใส่นะครับ หมายเลขหน้า โดยให้หน้าหนึ่งเนี่ยมันเริ่มที่ บทที่หนึ่งนะครับทำยังไงนะครับทำยังไงนะครับขั้นแรกก็คือให้เราทำการใส่หมายเลขหน้าลงไปก่อนนะครับวิธีการใส่หมายเลขหน้าก็คือมาที่ insert นะครับ insert ตรงนี้ แล้วก็เลือก page number นะครับ ผมเลือกเป็น top of page นะครับ แล้วก็อ่ะผมเลือกเป็น page number สาม นะครับลงไป นะครับมันก็จะได้หน้าสี่มาตรงนี้นะครับผมของใครมีข้างหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยมีกี่หน้าก็จะไล่ไปตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไปต้นไปนะครับ อ่ะเมื่อเรานะครับ ใส่ไปแล้วนะครับปล่อยมันไปก่อนนะครับแล้วออกจาก header นะครับก็ปิด header นะครับ close นะครับลงไป ทีนี้นะครับ เราต้องแบ่งส่วนเอกสารเพื่อกำหนดให้ บทที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นส่วนที่เริ่มหน้าหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่เป็นสารบัญคำนำหรือหน้าปกเนี่ยมันไม่มีหมายเลขหน้านะครับ วิธีการคือเราต้องทำการนะครับวางเมาส์ลงไป ยังตำแหน่งแรกย้ำนะครับว่าตำแหน่งแรกเท่านั้นนะครับของบทที่หนึ่ง หรือหน้าที่ต้องการให้เป็นหน้าที่หนึ่งนั่นเองนะครับ วางเมาส์ลงไปตรงนี้นะครับจากนั้นให้ทำการใส่ section break ก็คือมาที่ page layout นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง break นะครับ อ่าแล้วเลือกใส่ section break แบบ continuous นะครับ ลงไป มันจะดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะ ทีนี้เนี่ยถ้าจะดูความแตกต่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกบริเวณ header นะครับลงไปบริเวณนี้นะครับดับเบิลคลิกเลย สังเกตว่าในหน้าที่เป็นบทที่หนึ่งเนี่ยของผมมันจะเป็น section สองนะครับ ส่วนหน้าก่อนหน้าจะเป็น section หนึ่งนะครับจะได้แบบนี้เท่านั้นนะครับนะของใครทำไม่เหมือนนะครับก็ ย้อนกลับไปทำให้เหมือนนะครับ นะครับแล้วทางขวามันจะมีคำว่า same as previous อยู่นะครับหมายความว่า section ที่สองและ section ที่หนึ่งเนี่ยมันจะ เหมือนกันนะครับเพราะว่า section สอง same นะครับเหมือน as previous เหมือนกับก่อนหน้าก็คือ section ที่หนึ่ง เราต้องทำการยกเลิกการเชื่อมโยงตรงนี้ออกจากกันโดยการนะครับคลิกเมาส์ลงไปที่ section ที่สองนี้นะครับคลิกลงไปเลยนะครับข้างบนจะมีคำว่า link to previous ตรงนี้นะครับให้เอาออก นะครับเอาออกนะเอาออกพอเอาออกปุ๊บเนี่ย same as previous ตรงนี้จะหายไปนะครับพอหายไปแล้วนะครับก็ให้คลิกขวาลงไปบนเลขสี่ ตรงนี้นะครับ ให้โดนเลขสี่นะครับแล้วเลือกคำสั่ง format page numbers นะครับ จากนั้นให้เลขหน้าเนี่ยมัน start at นะครับหนึ่งแบบนี้แล้วกดโอเค นะครับบทที่หนึ่งก็จะมาเริ่มที่หน้าหนึ่งเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ย้อนกลับขึ้นไปที่ section ที่หนึ่งนะครับตรงนี้เราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับลบทิ้งได้เลยนะครับก็คลุมนะครับแล้วก็ลบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำการยกเลิกการเชื่อมโยงของ section สองกับหนึ่งออกจากกันแล้วนะครับ อ่ะพอเรา นะครับจัดการเลขหน้าเสร็จเรียบร้อยครับก็ออกจาก header ได้เลยนะครับ ก็เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนที่เป็นเรื่องของการใส่เลขหน้านะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือมาใส่สารบัญนะครับ นะกรณีที่เรามีหน้าสารบัญอยู่แล้วนะครับจริงๆมันควรจะมีก่อนอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะ ก็นะครับขอ enter ลงมานะครับขอ enter ลงมานะครับวิธีการใส่สารบัญอัตโนมัตินะครับให้เราไปที่แท็บ reference นะครับแล้วเลือกคำสั่ง table of contents นะครับตัวแรกเลยนะครับตรงนี้ซ้ายสุดนะครับ แล้วให้เลือกคำสั่ง custom table of content ตัวนี้ มันจะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็ปรับแต่งครับผมจะให้มีเลขหน้านะครับอยู่ทางขวามือแบบนี้นะครับมีตัวเชื่อมระหว่างหัวข้อกับเลขหน้านะครับเป็นอะไรก็เลือกได้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็เลือกเป็นนันนะครับแต่ผมจะเอาเป็นจุดนะครับแบบนี้ ส่วนตรงนี้ format ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ show level นะครับก็อยู่ที่ว่าเรามีการใช้นะครับหัวข้อกี่ระดับอย่างเมื่อกี้ของผมเนี่ยมันมีแค่สองระดับนะครับหนึ่งกับสองผมก็เลือกปรับเป็น show level นะครับที่แค่สองก็พอนะครับจากนั้นก็กดโอเค นะครับเลขหน้าก็จะมาปรากฏตรงนี้ เรียบร้อยนะครับทางขวามือพร้อมกับหัวข้อทางซ้าย ถ้าต้องการนะครับใส่ คำข้างหน้านะครับก็ใส่ได้นะครับตรงนี้ว่าชื่อเรื่อง นะครับ โทษนะครับใส่แท็บไปแล้วกัน ครับ นะครับก็เรียบร้อยครับสารบัญของผม นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ